พี่น้องเอ๋ย ไปทางใดไผกะเว้า กาฬสินธุ์เฮา ดินดำนา หามซุม ใน อดีตเฮาหนอ เพิ่นว่าป่ากุมบอนมาคือแค่ แม่นแก่งหาง เมืองโป่งลางเออ โอ้ยหนอเอยโอ้ยลันนา พี่น้องเอ๋ย กาฬสินธุ์ที่นี่มีคุณค่าความหมายอดีตกายเวียนมา ตั้งแต่ดนนานแล้วศาสนาคือดวงแก้วศูนย์รวมใจไทยตั้งต่อสืบห้อยตาว่าห้อยพอฮักหอหอมหลอมล่อไว้ใจมันเที่ยงจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นขวัญมิ่งคือหลวงพ่อองค์ดำ หลวงพ่อองค์ดำหรือเรื่อง พันกว่าปีมีพระสงฆ์เป็นองค์นำหมู่ประชาภาสางเดิมอยู่ทางหน้าคู่กำวัดนาขามจำไว้แน่เป็นพระพุทธสำริดนินโรคันตรายเก่าแก่เชิญพ่อแม่พี่น้องประคองไหวกราบชูลีปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่หอพาใหญ่อารามหลวงคือวัดกลางเมืองกสินทินเฮาเดียวนี้พี่น้องเอ๋ย กาฬสินธุ์เฮาน้อ มีของดีให้เรียนรู้ธาตุยาคู่ค้นหาอ่านอดีตการแต่ก่อนกี่มีหลายเรื่องอย่าปล่อยวาง เมืองฟ้าแดดสงยาง เมืองฟ้าแดดสงยางตามประวัติได้กล่าวอ้างเป็นเมืองเก่าดังคำจาใบเสมา จารึกผนึกคำเขียนไว้บ้านเสมา เมืองกะใสอยู่บ่ไก่บ่ไก่เชิญไปหามาแวของเก่าแก่มีค่าลำอย่าไหลถิ่มปล่อยวางอีกอันหนึ่งกาฬสินธุ์มีแนวอ้างเมืองโป่งลางทินกำเนิด โป่งลางเลิศล้ำ ก็กำเนิดจากแกนไม้มาเลี้ยงซ้อนต่อกันห้อยต่อกันเลี้ยงเป็นขันน้อยถึงใหญ่พอประมาณเสียงกังวานหวานหูหากอยู่เมืองเฮาปีอาจารย์เปื้องชายรัศมีเป็นผู้มีความรู้เครื่องดนตรีอีสานทินตีเสลายเสียงพิน เล่นใส่แค้นก็ได้ฟังแล้วก็ม่วนหูส่งเสริมสิทธิ์ให้ได้หูเอกลักษณ์เมืองกสินเสียงโป่งลางมีมนต์ขังโด่งดังลือสถาน วัฒนธรรมภูไทย วัฒนธรรมของชาวบ้านชาวผู้ไทยในท้องถิ่นฮักแผ่นดินถิ่นเกิดเข้าความเว้ากะอ่อนหวานสร้างผลงานตามพื้นบ้านด้านท่อหูกจักสารมาตรฐานยอมรับส่งขายทำรายใด อีกอันหนึ่งซื้อดังไก่ลือสถานสวยตระการงามสง่า ผ้าไหมแพรวา คือผ้าไหมแพรวา ไทยบ้านโพนพี่น้องหรือกองดงไก่กาฬสินธุ์เฮาหนอ ยังมีแนวป่าไม้ในเขตถิ่นอุทยาน ผาเสวยภูพาน ผาเสวยภูพานบอนพระองค์ทรงเยี่ยม พระราชินีเทียมข้างผู้มีพลมหาราชเสด็จประพาสทอดพระเนตรชมป่าไม้กาฬสินธุ์ได้ซื่นสม พร้อมทั้งทรงเสวยพระกายาหารเข่าถึงผู้พันคอเอื่อนเอ่ยจึงเอิ้นพาเสวยมาจนฮอดสู่มือนี้ขอเชิญท่านไปเที่ยวชม ฟังเสียงลมพันต้องมองเมฆโค ไหลยา มหาทานลำเปล่า เหลียวไปทางลำเปล่ามหาทานแม่น้ำยาวเยินเลียงหมู่คนตามลำคลองไหลจนจนวนไหลลองไปตามดินกาฬสินธุ์ที่น้ำดำได้เพิ่งพาอาศัยน้ำมีบุญคุณซอยสู้คำลำน้ำเปล่าฝ้าวไปเที่ยวหาดดอกเกตมีบอนเดียวสวนสะอ่อนบอนนี่สถานที่พักใจ ในอดีตเฮาหนอ ยังมีแนวป่าไม้เป็นพื้นที่อุดมดีมีสัตว์สาวารี ป่าพงดงไม้ ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี ไดโนเสาร์ในคราวนั้นยังรวมกันเป็นกลุ่มอยู่ที่ผู้กุมเขาเอามาเอาให้ท่านฟังวัดป่าสักตะวันเป็นที่ตั้งบ่อนฝังซากไดโนเสาร์สหัสขันธ์ดินแดนเฮาเก่าการแต่เข้ากี ซากที่เขา เห็นนี่เป็นของจริงนอคุณแม่เชิญไปหามาแวของเก่าแก่แต่ก่อนกี่หลายหลายร้อยล้านกว่าปีปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์สถานที่ที่ยิ่งใหญ่ในโลกาพาลูกหลานไปศึกษาหาดูหากอยู่เมืองเฮาพี ให้เกิดมาในแดนนี้จงภูมิใจฮักหอ รวมต่อเติมเสริมก่อสามัคคีฮักมัน โอ้ยพัน เกี่ยวเข้าใส่กัน สายสัมพันธ์เออ โอ้ยหนอ เอยไทยกาฬสินธ์ สุคน เออ